ช่อง Key of Love and Key of Life สวัสดีค่ะครูบุญนะคะสำหรับคลิปนี้ครูบุญมาในหัวข้อ เมื่อคุณเข้าสู่ภารกิจแห่งชีวิตและจิตวิญญาณนะคะ ชีวิตคุณจะเป็นเช่นไร เป็นแบบให้เลือกกองไพ่นะคะ ทั้งหมด3กองนะคะ กองที่1นะคะ กองไพ่นี้ค่ะ กองที่2ว้าย เปียกนะคะ กองที่2กองนี้นะคะ กองที่3กองนี้ กองที่3นะคะ กองนี้ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกใช่รู้สึกชอบที่สุดนะคะ แล้วมาฟังนะคะ มาฟังพลังงานคนกองที่1ก่อนนะคะ คนกองที่1ที่เลือกกองไพ่นี้นะคะ กองไพ่นี้ คนกองที่1มาเช็คพลังงานก่อนว่าพวกคุณเป็นใครนะคะ คนกอง1ขอพลังงานคนกอง1ค่ะ ขอพลังงานคนกอง1ขอพลังงานคนกอง1นะคะ ว้าว Grounding นะคะ คนกองหนึ่งพลังงานดีมาก พลังงานของคนที่มีความหนักแน่นและมั่นคงนะคะ เป็นพลังงานที่รักธรรมชาตินะคะ ชื่นชอบธรรมชาติ รักน้ำรักป่า รักซากุระนะคะ มีความหนักแน่นและมั่นคงในตนเองมากๆ ครูบุญมั่นใจว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานที่เข้าสู่เส้นทางภารกิจแห่งจิตวิญญาณของตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะ Grounding เส้นทางนี้ทำให้คุณมีความมั่นคงมากๆในเรื่องของสภาวะจิตใจนะคะ คนกองหนึ่งพลังงานคุณเป็นเช่นไร มาใช้ไพ่ยิปซี confirm อีกครั้งหนึ่ง ขอพลังงานคนกองหนึ่งค่ะ ขอพลังงานคนกองหนึ่ง ขอพลังงานคนกองหนึ่งค่ะ ว้าว กองหนึ่งชัดนะคะ Light Worker นะคะ คุณเข้าสู่เส้นทางของภารกิจแห่งจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะคะ พลังงานคุณเป็นพลังงานที่เป็นแสงสว่างนะคะ พลังงานของ ความหนักแน่นมั่นคงนะคะ พลังงานของความอบอุ่นมากๆ พลังงานของความเย็นกายสบายใจนะคะ ภารกิจคุณนะคะ แทบไม่ต้องขยายเลยนะคะ Light Worker คนกองที่1เป็นกลุ่มชาวแสงนะคะ เป็นชาวแสง เป็นนักอ่านไพ่นะคะ นัก ผู้ที่ทำงานกับแสงสว่างนะคะ เด่นๆก็ส่วนใหญ่ก็จะผู้นำทางจิตวิญญาณนะคะ นักอ่านไพ่หลักๆเลย หรือทำงานด้านการเดินสายจิตวิญญาณเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไว้ง่ายว่าทำงานภายในนะคะ คนกองที่หนึ่ง เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางนี้นะคะ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร คนกองหนึ่ง เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางนี้นะคะ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางนี้ค่ะ ชีวิตคุณเป็นอย่างไร ว้าว ใบแรกก็ The World นะคะ เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางนี้ ชีวิตคุณจะดีมากนะคะ คุณจะไปอยู่ในจุดที่เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของภายนอกเนี่ย คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในตนเองมากๆนะคะ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากใช้ บางคนได้ Go Inter นะคะ ไปอยู่ต่างประเทศ ไปทำงานด้านของจิตวิญญาณที่ต่างประเทศนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของภายใน พลังงานของคุณจะเป็นพลังงานที่ถูกยกระดับนะคะ ไปสู่มิติที่สูงมากๆนะคะ จักระทั้ง7หรือจักระที่7ของคุณเปิดใช้งานอย่างดีเยี่ยมนะ สามารถรับพลังงานจักรวาลได้นะคะ สามารถสื่อสาร channeling message นะคะ กับพลังงานจักรวาลนะคะ จักรวาลพลังงานไหลเวียนทั่วร่างกาย และต่อนะคะ พลังงานคุณนะคะ จะเข้าถึงพลังงานแห่งความรักไร้เงื่อนไขนะคะ คุณจะได้อยู่ในโลกที่สวยงามนะคะ ได้สร้างโลกสวยด้วยตนเองนะคะ พลังงานคุณกองหนึ่ง ใบแรกคือจบเลยนะคะ ไพ่ The World ออกมาใบเดียว ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรคะ เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางภารกิจจิตวิญญาณของตัวเอง ราชาไม้คุณจะมีไฟมี passion มากๆนะคะ ในการทำงาน คุณจะรู้สึกนะคะ สนุกสนานนะคะ คุณจะมีพลังนะคะ คุณจะมีพลังล้นเหลือมากๆ กับการเข้าสู่เส้นทางนี้ คุณจะไม่ได้รู้สึกเบื่อหน่ายเลยนะคะ บางคนเข้าใจว่าการเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณคือนั่งสมาธินะ สวดมนต์อย่างเดียว ชีวิตคงเบื่อหน่ายนะดูนะ คิดว่าชีวิตต้องละทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ละทางโลก เหมือนนักบวช เหมือนแม่ชี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ การทำงานจิตวิญญาณก็เหมือนการทำงานทางโลกนั่นแหละ เพียงแต่เรานะคะ กลับเข้ามาใช้ ภายในเรานำนะคะนำภายนอกไม่ใช่ใช้ภายนอกนำภายในนะคะราชาไม้ ว้าวสองถ้วยเส้นทางนี้จะทำให้คุณได้เจอรักไร้เงื่อนไขรักแท้เนื้อคู่คู่แท้หรือคู่ twin flame วงเล็บสำหรับคนที่มีนะคะสำหรับคนที่มีเนี่ยเส้นทางนี้จะทำให้คุณได้ reunion ได้พบกับคู่แท้ twin flame นั่นเองนะคะไพ่สองถ้วย หลายคนนะคะถ้ามารับชมช่อง กองนี้นะคะครูบุญว่าอยากจะเข้าก็เพราะว่าครูบุญบอกว่าจะได้เจอเกลือคู่คู่แท้นี่แหละนะคะ ความรักเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะสามารถทำให้เราแบบว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ทำให้เราแบบ <laughs> หลายคนนะคะหลายคนเนี่ย ถูกดึงให้เข้าเส้นทางนี้ก็เพราะคำว่าคู่แท้ twin flame นะคะถ้าไม่มีคำนี้ก็ไม่คิดจะเข้ามาเรียนรู้นะคะในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะราชาดาบเส้นทางนี้จะทำให้คุณมีอำนาจสูงสุดนะมีอำนาจสูงสุดในตนเองนะคะมีอำนาจ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีอาณาจักรอ่ะมีอาณาจักรเป็นของตัวเองนะคะคุณจะมีอำนาจเด็ดขาดในพลัง power ในการตัดสินใจของตนเอง Chariot ชีวิตคุณจะค่อนข้าง กลายไปเป็นผู้นำนะคะสำหรับคนกองหนึ่งที่ครูบุญบอกแหละว่าเด่นนะคะผู้นำทางจิตวิญญาณผู้นำ ในการ มันเป็นงานจิตวิญญาณนะคะดังนั้นเนี่ยครูบุญจะไม่อ่านในเชิงของทางโลกนะคะการเป็นผู้นำของคุณนะคะเนี่ย Chariot นะคะนำผู้อื่นนะคะในเรื่องของจิตวิญญาณนี่แหละนะคะเพราะไพ่ออกมาตั้งแต่แรกแล้วว่า Light Worker ผู้นำจิตวิญญาณผู้นำแสงสว่างนะคะผู้นำแห่งความรักไร้เงื่อนไขนั่นเองนะคะนี่คือพลังงานของชาวกองที่1ชีวิตคุณจะไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดมากนะคะ Chariot ก็ชีวิตคุณมันจะมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ไปเจอความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองชีวิตพบเจอแสงสว่างและก็เจอนะคะเพื่อนร่วมทางและ twin flame นะคะเด่นคนกองหนึ่งนะคะถ้าเข้าสู่เส้นทางแห่ง จิตวิญญาณคุณจะได้เจอคู่ twin flame นะคะคู่แท้แห่งจิตวิญญาณของคุณนั่นเองนะคะนี่คือพลังงานของชาวกองที่1นะคะถ้าได้รับประโยชน์อะไรก็อย่าลืมนะคะกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปดีๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ มาเช็คพลังงานของชาวกองที่2กันนะคะ มาเช็คพลังงานกองที่2ว่า พวกคุณเป็นใคร กองที่2ค่ะ พวกคุณเป็นใครคะ Trust คนกองที่2ช่วงนี้นะคะ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจกับเส้นทางนี้ เหมือนกำลังหาคำตอบอยู่นะคะ หาคำตอบชีวิตแห่งภารกิจจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ ชาวกอง2มาขยายนะคะ มาขยายพลังงานคุณกันว่าคนกอง2พลังงานคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ขอพลังงานชาวกอง2ค่ะ ขอพลังงานชาวกอง2นะคะ เนี่ย High Priestess นะคะ พลังงานคุณช่วงนี้ไม่ค่อยมั่นใจในเส้นทางของภารกิจแห่งจิตวิญญาณของตัวเองเท่าไหร่ บางคนอยู่ในเส้นทางนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำภารกิจอยู่นั่นแหละ โดยเฉพาะในเรื่องของพ่อหมอแม่หมอ นักอ่านไพ่นะ นักสื่อจิตใช้เซนส์ แต่กลับมีความไม่มั่นใจกับเส้นทางชีวิตของตนเองนะคะ ในเส้นทางของภารกิจนั่นเองมาขยายกันว่าทำไมคุณถึงรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ คนกองสอง เพราะเรื่องเงินนะคะ <laughs> เรื่องเงินนะคะ ทำให้คุณไม่มั่นใจ คุณเหมือนต้องการความมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยในเรื่องของการเงิน ว่าง่ายๆเลยแต่งานด้านนี้นะคะ งานด้านนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถสร้างความมั่นคงร่ำรวยให้กับคุณได้นั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณค่ะ มาดูกันว่าถ้าคุณนะคะเข้าสู่เส้นทางนี้นะคะ เข้าสู่เส้นทางนี้ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ใช้อีกสำรับนะคะ เพราะว่าสำรับนี้มีไพ่ไลท์โพโพสนะคะ ชาวกองสองถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางนี้แล้วนะคะ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรคะ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางภารกิจแห่งจิตวิญญาณของตนเอง Temperance คุณจะเกิดการสมดุลนะคะ ถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางภารกิจของตัวเอง คุณจะสามารถเยียวยาจิตใจได้ ถ้าคุณเคยมีบาดแผลทางใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม การทำภารกิจแห่งจิตวิญญาณ การเข้าสู่เส้นทางนี้ จะทำให้ชีวิตคุณเกิดความสมดุล เกิดการ balance ในชีวิตมากขึ้น หรือมีความสุขทางใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไพ่ Temperance ชีวิตคุณเนี่ยสองดาบชัดมากว่า คนกองสองลังเลใจไม่มั่นใจนะคะ กับเส้นทางนี้ของตนเองแม้ว่าคุณจะเข้าสู่เส้นทางนี้แล้วก็ตาม ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรคะ ว้าว สองถ้วยพลังงานเหมือนคนกองหนึ่งเลย ถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางนี้คนกองสองเรื่องแรก คุณจะค้นพบตัวเองนะคะ ค้นพบตัวตนของตัวเองอีก ตัวตนหนึ่ง ค้นพบตัวเองอีกเวอร์ชันหนึ่งที่คุณไม่คิดว่าตัวเองจะมีเวอร์ชันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่คุณจะรักเขามากนะคะ เป็นเวอร์ชันที่เหมือนแบบคุณตกหลุมรักตัวเองนะคะ สองถ้วยนี้ไม่ได้หมายรวมแค่ว่าเป็นความรักไร้เงื่อนไขนะคะ จากพลังงานของคุณเนี่ย High Priestess นะคะ ด้วยพลังงานของคุณเป็นพลังงานของความไม่มั่นใจเลยนะคะ มีความไม่มั่นใจ มีความกังวลใจ มีความคลุมเครือใจ ดังนั้น เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางนี้หรือทำภารกิจของคุณ คุณจะสามารถ รักตัวเองได้อย่าง ไม่สงสัยอีกต่อไปนะคะ คุณจะรักตัวเองแบบไร้เงื่อนไขนะคะ คุณจะเจอตัวเองอีกเวอร์ชันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าฉันรักเธอมากๆ ฉันรักเธอที่สุด ฉันเห็นคุณค่าตัวเองมากที่สุดนะคะ คนกองสอง ว้าว เอ๊ะ แปลกพลังงานเดียวกันกับคนกองหนึ่งนะคะ Light Worker ภารกิจของคุณก็ชาวแสงนะคะ แสงสว่างนะคะ ทำงานด้านของแสงสว่าง ถ้าคุณเป็นนักอ่านไพ่ คุณก็เป็นการอ่านไพ่เพื่อให้แสงสว่างผู้คนนะคะ เป็นการอ่านไพ่เพื่อแบบ ชี้แสงสว่างให้กับผู้คนนะคะ อ่านไพ่เพื่อให้สติให้ปัญญาผู้คนนะคะ ต่อนะคะ คุณเลยไม่มั่นใจไงว่า แล้วมันจะให้เงินฉันยังไงนะคะ คนกองสองนะคะ งานมันเป็นงานแห่งจิตวิญญาณ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูบุญอยากจะบอกนะคะเนี่ย ราชาดาบ สามถ้วย จะครูบุญบอกเลยว่าเส้นทางนี้จะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ แม้ว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องการเงินนะคะ คนกองสองอาจจะต้องปล่อยวางในเรื่องของความร่ำรวยนะคะ ความร่ำรวยแต่คุณจะได้ความสุขอะระหว่างความร่ำรวยกับความสุขนะคะสำหรับครูบุญครูบุญก็เลือกความสุขนะคะ เพราะมีหลายคนแล้วที่ยืนยันว่าความรวยก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข แต่ความสุขก็คือความสุขนะคะ ไม่ยึดติดกับเรื่องของรวยหรือไม่รวยไพ่สามถ้วยนี้ เส้นทางนี้จะทำให้คุณมีความสุข ราชาดาบ เส้นทางนี้จะทำให้คุณมีอำนาจ เส้นทางนี้จะทำให้คุณมี power ในตนเองอย่างสูงสุด คุณจะสามารถตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตนเอง คุณไม่ต้องขึ้นอยู่ที่ใครนะคุณไม่ต้องไปแบบอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของใคร ห้าดาบเนี่ย ราชินีเหรียญนะคะไพ่ราชินีเหรียญมาตอบโจทย์เรื่องการเงินแล้วนะคะสุดท้ายแล้วเส้นทางนี้จะทำให้คุณเนี่ย 1มีความมั่งคั่งมั่นคงในเรื่องของจิตใจก่อนเมื่อคุณมีความมั่งคั่งมั่นคงในเรื่องจิตใจคุณมีความสุขทางใจคุณเติมเต็มจิตใจตัวเองได้แล้วคุณจะดึงดูดความมั่งคั่งมั่นคงนะคะราชินีเหรียญนะคะเอาอะไรมาไม่มั่งคั่งมั่นคงคะเอาอะไรมาไม่แบบ เอาอะไรมาแบบขาดแคลนไม่มีนะคะยิ่งเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณเนี่ยความมั่งคั่งนะคะความมั่นคงยิ่งตามมานะยิ่งตามมาแต่คุณต้องปลดล็อกเรื่องเงินก่อนนะคุณต้องปลดล็อกเรื่องเงินก่อนนะใช้เซนส์สัญชาตญาณในการนำทางชีวิตนะคะใช้เซนส์ในการนำทางชีวิต Tower เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ทำให้คุณแบบ เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่นะเริ่มต้นชีวิตใหม่ว่าง่ายเหมือนแบบพอพูดคำนี้บางคนก็จะไม่ชอบเนาะเพราะว่าเรายึดติดไงเรายึดติดอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะบางครั้งการเริ่มต้นใหม่อาจจะไปได้ไกลกว่าเดิมนะคะคีย์นี้อยู่ๆพูดมาได้ไงก็ไม่รู้ บางครั้งการเริ่มต้นใหม่ก็ทำให้เราไปไกลกว่าเดิมนะคะไม่ได้หมายความว่าการเริ่มต้นใหม่จะต้องเริ่มจากศูนย์ set zero เพราะเราไม่เคยเริ่มต้นใหม่จริงๆต่อให้เราแบบจะเริ่มต้นใหม่แบบ สมมุตินะคะเริ่มต้นใหม่แบบไม่มีเงินเลยนะคะแต่อย่าลืมว่าคุณมีประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดคุณไม่ได้เริ่มต้นใหม่โดยที่คุณไม่เคยผ่านอะไรมาเลยนะไม่ว่าจะประสบการณ์ชีวิตคุณที่ผ่านมาทั้งหมดซึ่งคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตอย่างแน่นอนนะคะและคนกองสองไม่ใช่คนไม่มีประสบการณ์ชีวิตไพ่คุณราชาดาบออกมาราชินีเหรียญออกมาคุณมีประสบการณ์ชีวิตมาค่อนข้างเยอะนะคะคุณเป็นคนมีวุฒิภาวะ คุณผ่านอะไรมาเยอะอะว่าง่ายๆนะคะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการเริ่มต้นใหม่ กับชีวิตคุณแต่นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตคุณแล้วไปสู่ความมั่นคงนะคะราชินีเหรียญให้มา confirm ขนาดนี้ครูบุญก็กล้า confirm เหมือนกันนะคะถ้ามันเป็นพลังงานของคุณจริงๆนะคะคนกองที่2ก็ครูบุญขยายไพ่ให้ค่อนข้างเยอะมากนะคะว่าถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางชีวิตนี้นะคะคุณจะปลดล็อกการเงินครูบุญบอกเลยถ้าคุณไม่มั่นใจว่างานนี้มันจะให้เงินคุณอย่างไรนะคะซึ่ง เรื่องรายละเอียดเนี้ยมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งครูบุญก็ไม่สามารถขยายความหรือชี้แนะคุณได้ในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากลงลึกเจาะจงจริงๆก็มาลงเรียน คอร์สจิตวิญญาณกับครูบุญได้นะคะ เป็นการลงเรียนส่วนตัวนะคะ ท่านใดที่เคยถามครูบุญคือการสอนครูเนี่ยครูบุญสอนคุณตัวต่อตัวนะคะ ให้ความรู้กันตัวต่อตัวไม่ต้องแบบกระจายพลังงานนะคะ แล้วความรู้นี้ก็เป็นความรู้เฉพาะของคุณนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์นะคะ add ไลน์ด้านล่างหรือดูรายละเอียดที่หน้าชุมชนได้ค่ะ มาค่ะ ต่อไปคนกองที่3กอง3ค่ะ กอง3คนกอง3คุณคือใคร คนกอง3คุณเป็นใครคะ คุณเป็นใคร คนกอง3เป็นใครคะ คนกอง3ช่วงนี้แบบว่า <laughs> ช่วงนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ พลังงานชาวกอง3มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกสภาวะจิตใจภายในนะคะ กำลังแบบเกิดการสั่นสะเทือนนะคะ เกิดการสั่นสะเทือนทั้งภายในและภายนอกนะคะ พลังงานชาวกองที่3มาขยายด้วยไพ่ยิปซีค่ะ ขอพลังงานกอง3ขอพลังงานกอง3นะคะ อัศวินดาบนะ พลังงานคุณช่วงนี้หัวร้อนนิดนึงนะคะ <laughs> คิดเร็วทำเร็วนะคะ คิดเร็วทำเร็ว เนี่ย ก้าวไม้นะคะ ช่วงนี้มีพลังงานของ ความใจร้อนนิดนึงนะคะ ตัดสินใจเร็ว คิดเร็ว ทำเร็ว 5ดาบนะ มีปัญหาการทะเลาะขัดแย้ง ไม่ว่าจะ ขัดแย้งในใจตัวเองลึกๆอยู่ภายในนะคะ กับเรื่องที่ตัวเองจะต้องตัดสินใจหรือตัดสินใจไปแล้วด้วยสถานการณ์บังคับ สถานการณ์การกระทบกระทั่ง การทะเลาะขัดแย้งกับคนรอบข้าง ทำให้คุณตัดสินใจ สถานการณ์นี้นะคะ การตัดสินใจของคุณเนี่ย คุณก็ยังไม่ค่อยมั่นใจหรอกนะ แต่ตัดสินใจไปแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ มาดูกันว่า ถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางนี้นะคะ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรกอง3กอง3ถ้าเข้าสู่เส้นทางภารกิจแห่งจิตวิญญาณนะคะ จะเป็นอย่างไร คนกอง3 Hanged Man เลยนะคะ คุณจะเกิดการตระหนักรู้ คุณจะเกิดการตกตะกอนตกผลึกนะคะ เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางนี้บอกเลยว่าคุณจะได้มองโลกอีกมุมหนึ่ง จากที่คุณเคยมองโลกแบบ คุณอาจจะใช้เหตุผลใช้สมองใช้ตรรกะใช้ความเชื่อสังคมวัฒนธรรม หรือ เชื่อ ทำคิดตามคนส่วนใหญ่ แต่เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางนี้ คุณจะได้มองโลกอีกด้านหนึ่งนะ คุณจะได้เห็นอะไรอีกมากมายเลยนะคะ ในอีกมุมหนึ่งที่คุณไม่เคยเห็นนะคะ The Hanged Man เกิดการตระหนักรู้นะคะ เกิดการทบทวนนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะเกิดการตื่นรู้ด้วยนะคะ คนกอง3 5ไม้ว้าว อยู่ๆฟ้าลงนะคะ <laughs> ฟ้าลงนะคะ คนกอง3 Temperance เนี่ย ความสมดุล การเยียวยาใจ คนกอง3 ถ้าคุณเคยมีแผลใจ ใดๆก็ตาม คุณจะได้รับการเยียวยาใจ คุณจะเกิดการสมดุล เกิดการรักษา เกิดการสมานแผลใจนะ เมื่อคุณได้เข้าสู่เส้นทางของภารกิจแห่งจิตวิญญาณ ว้าว ไพ่ที่ดีที่สุด The Sun นะคะ ชีวิตคุณจะสนุกสนาน เบิกบาน แจ่มใส เจอแสงสว่างเลยนะคะ ไพ่ The Sun นี้ เมื่อคุณเข้าสู่จิตวิญญาณ คุณจะเจอแสงสว่างแห่งชีวิต คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้จริงๆ คุณจะได้เป็นตัวของตัวเองนะ คุณจะได้ทำอะไรในแบบที่คุณอยากทำ โดยที่คุณไม่ต้องไปยึดติดกับความเชื่อเดิมๆ ความเชื่อเก่าๆ สังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม คุณจะมีความสุขสนุกสนานหลั่นล้ามากๆนะคะ ไพ่ The Sun ออกมา The Star บางคนนะคะ เมื่อเข้าสู่เส้นทางนี้ มีโอกาสจะมีชื่อเสียงด้วยนะคะ ไพ่ The Star ออกมา และแน่นอนว่าคุณจะได้รับการเยียวยาแผลใจนะ ถ้าคุณเคยมีแผลใจ ซึ่งครูบุญก็ ไม่เห็นว่ามีแผลด้านใดและครูบุญก็เลือกที่จะไม่เจาะนะคะ ไม่เจาะจี้ปมแผลคุณนะคะ แต่คุณจะได้รับการเยียวยาใจอย่างแน่คนกอง3ไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ที่ดี3ใบออกมาเรียงกันเลย Temperance The Sun The Star นะคะ คุณจะได้เยียวยาแผลใจทุกความเจ็บปวด คุณจะมีความสุขทางใจมากๆ คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ คุณได้เป็นตัวของตัวเองด้วยที่สำคัญนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณได้เป็นตัวเองเมื่อคุณได้เข้าสู่เส้นทางนี้และมีพลังงานของคนที่ได้เจอเพื่อนร่วมทางนะคะกัลยาณมิตรหรือเป็นคู่ twin flame นะคะ พลังงานคล้ายๆคนกองหนึ่ง ได้เจอคู่ twin flame นะคะคู่ที่เขามาจากเผ่าพันธุ์เดียวกับคุณนะคะ ทั้ง The Sun ทั้ง The Star มาด้วยกันนะคะ คุณกับเขา ว้าวสองถ้วยนะคะ วันนี้พลังงานสองถ้วยออกมาทุกกองนะคะ พลังงานคล้ายๆกันทั้งหมด คุณจะเจอคู่แท้แห่งจิตวิญญาณ เส้นทางนี้จะทำให้คุณได้พบเจอเนื้อคู่ soulmate รักแท้หรือถ้าใครมี twin flame ก็ได้เจอคู่แท้จิตวิญญาณได้ลงเอยกับ twin flame นะคะไพ่สองถ้วยออกมา พอนะคะ พอครูบุญบอกว่าจะได้ลงเอยกับ twin flame ครูบุญเชื่อเลยว่า หลายคนอยากจะเข้าสู่ภารกิจรวดเร็วมากๆนะคะ เพราะว่า ความรักมันมีอิทธิพลนะคะ ความรักมีอิทธิพลสำหรับมนุษย์โลกมากๆนะคะที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร สามเหรียญนะคะเนี่ยคุณจะได้เจอเพื่อนร่วมทางกัลยาณมิตร คุณจะได้ก่อร่างสร้างตัวนะคะ คุณจะได้เป็นผู้บุกเบิกนะในเส้นทางแห่งภารกิจจิตวิญญาณและคุณไม่ได้ทำคนเดียว คนกองสามภารกิจนี้ต้องทำกับคู่ของคุณทำกับ twin flame นั่นเองนะคะ มีภารกิจร่วมกัน เนี่ย8ไม้นะคะ ชีวิตคุณจะพุ่งรุ่งแรงมาก คนกองสามเมื่อคุณเข้าสู่ภารกิจจิตวิญญาณและ ได้เจอกับ twin flame เขาจะมีส่วนผลักดันนะคะ คนคนนี้เขาจะมีส่วนผลักดันทำให้ชีวิตคุณเนี่ยก้าวไปข้างหน้าจะสนับสนุน support กันนะคะ ในด้านใดด้านหนึ่ง support ทางใจ support ในเรื่องของการเกื้อกูลส่งเสริมเนี่ย Chariot ชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากๆนะคะ ชีวิตคุณจะได้ไปเจอแสงสว่างและบางคนนะคะ เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางนี้ คุณอาจจะได้ อพยพนะคะ อพยพไปอยู่ต่างประเทศได้นะคะ ไปอยู่ ต่างถิ่นต่างแดนไว้ง่ายนะคะ ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือไม่ได้หมายถึงว่าไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรอกแต่ชีวิตคุณมันจะเหมือนแบบ พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวอะชีวิตคุณมันจะแบบว่า ไปไกลมากอะ ไปไกลมากอะจนไม่รู้จะบอกว่าไกลยังไง แต่ที่แน่ๆคือไกลมาก เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางภารกิจ โด่งดังมีชื่อเสียงอยู่ในจุดที่สปอตไลท์ส่องถึงนะคะ บางคนก็คือไปเป็นแสงสว่างเลยนะคะ เป็นแสงสว่าง ได้พบเจอแสงสว่างแล้วก็เป็นแสงสว่างด้วย ซึ่งคู่ twin flame คุณเขามีส่วนนะคะ มีส่วนทำให้คุณได้ เป็นแสงสว่าง พบเจอแสงสว่างแห่งชีวิต twin flame คุณมีส่วนผลักดัน ทำให้คุณเนี่ยเฉิดฉายส่องแสงสวยงามมากขึ้น ถ้าคุณเป็นแสงอยู่แล้วเขาก็ยิ่งฉายแสงให้คุณอ่ะ แล้วต่างคนก็ต่าง ฉายแสงให้แก่กันและกันด้วยนะคะ ไม่มีใครดับแสงใคร ไม่มีใครดับแสงของใครนะคะ ห้าดาบมาอีกแล้ว <laughs> ห้าดาบ Hierophant เนี่ยชีวิตคุณนะคะจะดีงามมาก บางคนนะบางคนก็ภารกิจแห่งจิตวิญญาณนี้อาจจะทำให้คุณบรรลุธรรมได้ เข้าใจชีวิตเข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมนะคะ Hierophant น่ะนะคะ บรรลุธรรมนะคะบรรลุธรรมภารกิจแห่งจิตวิญญาณนี้ของคุณทำให้คุณแบบสำเร็จทางธรรมด้วยสำเร็จทางโลกด้วยนะคะชาวกองสามพลังงานแบบว้าวมากเนี่ย Justice นะคะพลังงานหยินหยางนะพระอาทิตย์กับพระจันทร์เมื่อคุณเข้าสู่เส้นทางนี้ชีวิตคุณจะเกิดการสมดุล จะเกิดการ balance ซึ่งกองสามจะเด่นตรงที่ twin flame ของกองสาม ต้องทำงานร่วมกันทำภารกิจร่วมกันหาสมดุลซึ่งกันและกันเหมือนพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะคะที่เขามีหน้าที่ต่างกันแต่เขาสามารถอยู่ด้วยกันได้ส่งเสริมกันได้ให้ต่างคนต่างเฉิดฉายในมุมของตัวเองนั่นเองนะคะชาว